สวัสดีครับ ผมพี่วิน และนี่คือช่องแฟ้มลับชายแดนสยามครับ ที่นี่เราไม่ได้แค่มาเล่าข่าวให้มันๆ กันไปนะครับ แต่เราจะมาเปิดแฟ้ม แล้วก็แยกให้เห็นกันแบบชัดๆ เลยว่า อะไรคือข้อมูลที่ตรวจสอบได้ อะไรเป็นแค่คำกล่าวอ้างที่กำลังแชร์กันอยู่ แล้วก็อะไรคือมุมวิเคราะห์ของทางช่องเราครับ สำหรับแฟ้มด่วนที่เราจะเปิดกันในวันนี้เนี่ย เรื่องมันเริ่มมาจากคำกล่าวอ้างที่ต้องบอกว่าน่าตกใจมากว่า มีคลังอาวุธขนาดมหึมาเลยนะครับ ถูกซุกซ่อนอยู่ใต้สถานบันเทิงแถวชายแดน ซึ่งเรื่องนี้กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเลย นี่แหละครับคือประเด็นที่ถูกจุดขึ้น และก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในรายละเอียดของแฟ้มนี้กันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะตามข่าวชายแดนในสไตล์แบบเปิดแฟ้มแยกชั้นข้อมูล ก็ฝากกดติดตามช่องแฟ้มลับชายแดนสยามของเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแฟ้มต่อๆ ไป โอเคครับ มาเริ่มกันเลย วิธีการของเรามี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เราใช้กันประจำ ก็คือเปิดแฟ้มเพื่อดูว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันคืออะไร จากนั้นเราจะมาแยกชั้นข้อมูล เพื่อให้เห็นเลยว่าตรงไหนคือข้อเท็จจริง ตรงไหนคือคำกล่าวอ้าง และสุดท้ายเราจะอ่านเกมชายแดน เพื่อวิเคราะห์กันว่าเรื่องนี้มันมีความหมาย มีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่อย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกของแฟ้มกันก่อนเลยครับ ว่าด้วยเรื่องของหลักฐานที่ถูกอ้างว่ารั่วไหลออกมา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย ตามเนื้อหาที่กำลังแชร์กันว่อนเลยนะครับ เขาอ้างว่ามันมีชุดข้อมูลใหม่หลุดออกมา ซึ่งเปิดเผยพิกัดลับของคลังอาวุธเลยนะ แล้วก็มีภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงมายืนยันตำแหน่งด้วย ยังไม่พอครับ เขาบอกว่ามีคลิปวิดีโอจากแหล่งข่าวในพื้นที่ ที่เห็นจะๆ เลยว่ามีการขนย้ายขีปนาวุธเข้าหลุมหลบภัยใต้คาสิโน โดยเขาอ้างว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยหลุดมาจากการแฮ็กระบบสื่อสารภายในของกัมพูชาค่ะ เอาละครับ เรามาเริ่มแยกชั้นข้อมูลกันเลย นี่คือชั้นของคำกล่าวอ้างนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นมาก็ได้ คือเขาพยายามจะวาดภาพของปฏิบัติการข่าวกรองครั้งใหญ่ ที่ไปเปิดโปงการแอบซ่องสุมกำลังทหารกันแบบลับๆ ในพื้นที่พลเรือน ทีนี้พอเรามาดูในชั้นของข้อมูลที่ยืนยันได้จริงๆ สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ในตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานรัฐบาลหรือองค์กรระหว่างประเทศไหนเลยนะครับ ที่ออกมายืนยันว่าข้อมูลชุดนี้มันรั่วไหลออกมาจริง และก็ยังไม่มีการเอาภาพถ่ายหรือวิดีโอที่ว่าเนี่ยออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ดังนั้นจุดที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ การตั้งคำถามถึงเบื้องหลังของการปล่อยเรื่องเล่าแบบนี้ครับ ในมุมวิเคราะห์ของช่องเราเนี่ย การใช้คำเท่ๆ อย่าง ข้อมูลลับที่รั่วไหล หรือแหล่งข่าววงในเนี่ย มันเป็นยุทธวิธีสงครามข้อมูลข่าวสารแบบคลาสสิกเลยนะ คือเพื่อสร้างแรงกดดัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาหลักฐานที่มันตรวจสอบได้จริง ๆ มาแสดง ต่อไปครับ เราจะไปเปิดแฟ้มในส่วนที่ 2 กัน ว่าด้วยเรื่องของการตอบโต้ ทั้งในทางการทหารแล้วก็การทูต ที่เขากล่าวอ้างว่ามันเกิดขึ้นตามมา คือเรื่องเล่านี้เนี่ย เขาพยายามวาดภาพให้เราเห็นเลยว่าการตอบสนองของสองฝั่งเนี่ย มันแตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย ฝั่งหนึ่งถูกบรรยายว่าเต็มไปด้วยความโกรธ ความวุ่นวายภายใน มีการหาหนอนบ่อนไส้กันยกใหญ่ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งถูกนำเสนอภาพว่านิ่งมาก พร้อมรบ 100%แต่ยังสุขุม ใช้การทูตนำ แล้วก็มีการป้องปรามไปพร้อมกัน อ๋อ ในแฟ้มมีการพูดถึงอาวุธชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า BM-21 นะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพตรงกัน มันก็คือระบบยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรจากยุคโซเวียต ความสามารถของมันก็คือ สามารถยิงจรวดจำนวนมากออกไปได้ในเวลาสั้นๆ เพื่อทำลายเป้าหมายในพื้นที่ขนาดใหญ่ครับ และนี่คือชั้นของคำกล่าวอ้างอีกครั้งหนึ่ง เรื่องเล่านี้สร้างภาพให้สถานการณ์มันตึงเครียดถึงขีดสุดเลยครับ มีการอ้างว่าหน่วยรบพิเศษของไทยถูกส่งลงพื้นที่แล้ว แล้วก็มีเครื่องบิน F-16 บินลาดตระเวนเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามนี้โดยตรงเลย แต่ในชั้นของข้อมูลที่ยืนยันได้ ก็คือว่าการซ้อมรบ หรือว่าการเตรียมความพร้อมของกองกำลังชายแดนเนี่ย มันเป็นขั้นตอนปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานของทุกประเทศอยู่แล้วครับ ส่วนทางรัฐบาลพนมเปญเองก็ได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดอย่างเป็นทางการไปแล้ว เพราะฉะนั้นการจะไปเชื่อมโยงว่าการบินลาดตระเวนตามปกติเนี่ย มันเกิดจากเรื่องนี้โดยตรง ก็ยังถือว่าเป็นการตีความอยู่ครับ และจุดนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ในมุมวิเคราะห์เนี่ย การเคลื่อนไหวทางทหารตามปกติ สามารถถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อตีกรอบ ให้มันไปสนับสนุนเรื่องเล่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เสมอเลย มันคือการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์รูปแบบหนึ่งนั่นแหละครับ เพื่อส่งสัญญาณว่าเรามีความสามารถนะ เป็นการป้องปรามฝ่ายตรงข้ามไปในตัว เอาล่ะครับ เรามาเปิดแฟ้มในส่วนที่ 3 กันบ้างนะครับ ว่าด้วยเรื่องผลกระทบที่เขากล่าวอ้างว่ามันเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจ และก็ปากท้องของผู้คนในพื้นที่ชายแดน เรื่องเล่านี้อ้างว่าสถานการณ์ที่ว่าเนี่ยส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงเลยนะครับ เขาชี้เลยว่านักลงทุนกำลังถอนตัว นักท่องเที่ยวก็กลัวจนไม่กล้ามาเที่ยว แล้วการค้าชายแดนก็แทบจะหยุดชะงักไปเลย นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วนะครับ เรื่องเล่ายังใช้ประเด็นด้านมนุษยธรรมมาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากด้วย โดยกล่าวหาว่าการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม แล้วก็อาจจะเข้าข่ายอาชญากรรมสงครามเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกับการใช้พลเรือน แล้วก็นักท่องเที่ยวมาเป็นโล่มนุษย์ เพราะฉะนั้นในชั้นของคำกล่าวอ้างเนี่ย คือภาพของสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันเลวร้ายมาก เขาอ้างว่าคาสิโนชายแดนตอนนี้กลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว แล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยกำลังล่มสลายจากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นครับ แต่อย่างไรก็ตามในชั้นข้อมูลที่ยืนยันได้นะครับ พอเราไปเปิดดูตัวเลขจริงๆ พวกตัวเลขการค้าชายแดน สถิตินักท่องเที่ยวที่เป็นทางการเนี่ย มันยังไม่ได้สะท้อนภาพการล่มสลายที่เชื่อมโยงโดยตรงกับข่าวลือนี้ อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ นี่คือมุมวิเคราะห์ของช่องเราครับ คือเรื่องเล่าที่สร้างความกลัวทางเศรษฐกิจเนี่ย มันเป็นเครื่องมือในปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากนะ มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างแรงกดดันจากภายใน แล้วก็ค่อยๆ บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง เอาละครับ หลังจากที่เราไล่เรียงแยกชั้นข้อมูลกันมาทั้งหมดแล้ว เรามาสรุปสถานะล่าสุดของแฟ้มนี้กันดีกว่า ว่าตอนเนี้ยเรารู้อะไรที่มันยืนยันได้แน่ๆ แล้วก็ต้องจับตาดูอะไรกันต่อไป ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ 1. สิ่งที่ยืนยันได้ตอนนี้ก็คือ การปฏิเสธอย่างเป็นทางการจากทางพนมเปญแล้วก็การเตรียมความพร้อมทางทหารซึ่งเป็นเรื่องปกติ 2. สิ่งที่ยังเป็นแค่คำกล่าวอ้างก็คือ การมีอยู่จริงของข้อมูลที่รั่วไหล ภาพถ่ายต่างๆ คลังอาวุธใต้คาสิโน และแผนโจมตีก่อน และ 3. สิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไป ก็คือท่าทีขององค์กรระหว่างประเทศอย่างอาเซียนหรือ UN ข้อมูลการค้าชายแดนที่เป็นทางการจริง ๆ และที่สำคัญคือ วิวัฒนาการของเรื่องเล่านี้ในโลกออนไลน์ ว่ามันจะถูกปั่นไปในทิศทางไหนต่อ และทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจของช่องเราครับ เปิดแฟ้ม แยกชั้นข้อมูล และอ่านเกมชายแดน เพื่อให้เราตามทันสถานการณ์ โดยที่ไม่ตกเป็นเครื่องมือของเรื่องเล่าจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นี่คือแฟ้มของวันนี้ครับ อะไรที่ยืนยันได้ เราบอกกันชัดๆ อะไรที่ยังไม่ยืนยันเราก็เตือนกันไว้ และส่วนที่เหลือคือการอ่านเกมจากทางช่อง สุดท้ายนี้คำถามที่น่าคิดก็คือ ในสมรภูมิข้อมูลข่าวสารที่มันดุเดือดขนาดนี้ ไม่แน่ว่าแฟ้มลับฉบับต่อไปอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราทุกคนก็ได้นะครับ